อ่ะ ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับผมก็ไม่เย็นเท่าไหร่ก็ประมาณห้าโมงครับ ทุกวันนี้ห้าโมงเขาก็ให้หยุดวิ่งแล้วครับ ไม่ให้วิ่งแล้ว มันฝุ่น ห้าโมงเนาะเขาออกมาซื้อกับข้าว ทำกับข้าว อาบน้ำ เจอฝุ่นก็เช็คเที่ยวกันครับ วันนี้ได้น้อยมากเลย ได้สิบได้สิบสองเที่ยว
ตัวนุ่มนี่นะแบบ
อืม
ปักบอล
วันนี้ไม่มีใครได้เยอะครับได้คนละสิบสี่
มาครับคุณนับเที่ยวมาเลยครับ
อ๋อของของผม
รวมหมดเลยค่ะรวมหมดเลย
สนอห้า
รวมหมดเลยครับ
อ๋อ รวมหมดเลย
รวมหมดคือจักรบาลล้าน
ทางทางปากบัว
เอ๊ะ รุตการกล่าวเนาะ
กะก็นั่นแหละข้างเท้าก็สนอ
น้องไผ่พังน้องไผ่พัง
ไอ้น้อง
น้องไผ่น้องสโนนะรุมเนี่ย
น้องน้องพายเจ็ด
หน่อยรุมเนี่ยน้องสโนเลย
แล้วก็นั่นห้าเป็นสิบสอง แล้วก็ปากบ่อสองน้ำมันหนึ่งพัน
เบิร์ดบอกพี่เบิร์ดผิดเลย
ตา
เดี๋ยวมา จะมือได้เนี่ยนั่นจะมือไอ้นั่นจะมือไป
กลับบ้านไปเนี่ย
น้องสโน
เรียกแต่
เดี๋ยวจะปักโบ
เออ ได้สิบหกเที่ยวน้ำมันหนึ่งพัน
ปักบอตาได้เทไหม
เทเละ
มาเดียว
สอง
อันนี้รวมต้องรวมน้องปักโบพังมาสุกเที่ยวใช่ไหมที่เฉพาะบ้านตัว
เทนี่เฉพาะแต่ตัวหนอง
อ๋อ
ก็ตัวในเรียมบานนี่หนองปากบ่อหนุ่ม
ปริ
เทหมดเกิน เท
มารวย
งอด่ามรอยคือนาปีรถมาไงวะ
เอ็งเอ็งคำทาน คำท่านอนตุจ้าอ่าอ่านออ่าบอลเรียนกับเตียวหนุ่งกี้ พอแต่ตู้กีทาพอแล้ว โอ้ มานี้ก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำ <laughs> ไอไอตอนวันนั้นมาก็ได้สิบสองวันนี้มาก็ได้สิบสอง
ดีแล้วที่ได้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง ไม่ดูหุ่นตัวเอง
ทำอะไรกัน
แปดสิบกิโลมังกรไอ้คน
โอ้แปดสิบกิโล
ปากกาหนู
ให้กินพุงไทยยูทูบด้วยหนูนะ
งั้นมันก็ก็ก็เห็นถ่ายนี่แหละเขาถึงหยอกกันให้ดูนะเออนี่นะดูอ่ะดูอ่ะ <laughs> เออไอ อะทง นี่นี่ให้ผู้หญิงขึ้นแล้วนี่ เอ็งลองเอ็งลองทำเหมือนเขาบ้างสิเออนั่นน่ะเออนั่นน่ะเออเออ โอ้ดู แปดสิบกิโล
ก็มาสตาร์ทเครื่องเนาะมันปั๊มลมมันไม่ทำงาน
ตัวปีมันตัวมวย
เหมือนเสียงสว่านเลยอ่ะ
ไปหาไปหาลือลอตเตอรี่แล้วสมัยนู้น ได้ประมาณไง ตัวนั้น
โอ้
ที่ทำให้
ตัวไอ้จอยเอ้ยตัวเธออะไรใครไม่ได้ตัวให้มาเอาเลย
ไทยคือแต่ได้สิบหกเนาะ ผมมาปุ๊บเจองานเร่เลย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้นั่นเลย
ก็ดอยนี่เหรอก็ดอย
ฮะ
ก็ดอยไม่คันไปจะเรื่องก๋วยเตี๋ยวดันรถตุ้ยมันเนี่ยดันเนี่ยอะดอกผักรอยนะเอ็นทางดันนะตู้
อยู่นอกไปบ้านลื่นนะ ได้เร็วอยู่
ไหน พอโลชั่วโมงอย่าง
แล้วพรุ่งนี้ยังไงพรุ่งนี้แยก โอ้มา
รถกาเพลงเนี่ยมารถนี่นี่กาเพลงอะไร
เอาแล้วแล้วฝั่งนู้นมีแปลงไหม
คุณนกกาเพลง
แปลง
ปีโรเทียว
ตรงโอ้ รถห้าคันนะเออไม่เป็นไรไปวิ่งผมไปวิ่งคอยวันหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปรวมกันอีก
การนี้นี่
โอ้ยไทยตอนไทยมาเที่ยวเตรนอยู่เนี่ยสู
อืม แล้ว ตอนไอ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 นั่นเต็มไหมสระสระ สระ นั่นน่ะสระใหญ่ที่เทนั่นน่ะ
โอ้เรียบร้อย
เต็มไหมเต็มพอดีไหม
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเที่ยว
โน่
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดเต็มพอดีเลยบ่
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบวกแถมด้วยมันสิตกไป สี่ร้อยหกสิบสาม
อู้แถม
สิบสอง
อู้
ร้อยละสาม
อู้ <laughs> หักหักคนละกี่เที่ยวอ่ะ ฮะ
รถวันคันหนอราตุรถพองหะธนารามบ้านรุดไม่หะ
ก็วิ่งหมดทุกคันนั่นแหละ ผม
อามาอย่า
<laughs> ผมผมได้ผมได้ห้าสิบเที่ยวได้ห้าสิบเที่ยวก็ หักไป หักไปสาม
เออถ้าเขาไปแท็กเบี้ยวเมียเองเบี้ยวคูณสอง
โอ้ย พูดอะไรเองเองเนี่ย พูดไหนเพราะ เมียเธอ
เอาเองก็หมายถึงเธอเลยภาษาโคราช
อ๋ออ๋อโคราชนะ
ภาษาโคราชถามแยบอ่ะ
<laughs> เงียบเงียบไม่รู้ดิ
รู้
อันนี้โคราชนี่
ได้แฟนโคราช
อ๋อ
ถามพี่ธงก็ได้พี่ธงไปอยู่ตรงนู้น
โอ้ไม่กล้าไปเลยนี่
เอ็งนี่แปลว่าเธอเนาะเธอ
นี่จอยพรุ่งนี้เขาให้ไปวิ่งอยู่นู่นน่ะ
เป็นไงอ่ะพี่เบิร์ต
ไปนู่นห้าคัน
ไปนู่นห้าคันก็ให้หนูแบ่งไหม
แล้วพี่แบ่งให้แล้ว
อ๋อมีใครมั่ง
เข้มเอา เอาอีเนทงแล้วก็ตาไทยตาชายไปแล้วก็ให้กล้องมาช่วยอีกวันหนึ่ง
ให้กล้องวิ่งก็เนียงอ่ะ
อืมไปตรงนู้นห้าคันก่อน
โอเค
ตอนแรกว่าจะไว้ฝั่งนี้สี่คัน ก็ดูก่อน
พี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่มีใครทำกับข้าวให้
พรุ่งนี้ก็แยกอีกแล้วครับ
อย่าไป
แยกได้วันเดียวเดี๋ยวค่อยไปรวมตัวกันใหม่
งานหมดเราต้องแยกกันก่อนนะ
ไม่ ไม่ งานกำลังมีเราต้องแยกกันก่อนถ้างานหมดเราค่อยรวมตัวกัน พรุ่งนี้แยกกันอีกแล้วครับผมผมต้องไป ผมก็ไปอยู่กับ
มาโตรดานนี่กันตรอนะ
เด็กเด็กนะพี่จะปลแล้วเตะประธานตัวนี้นะ
นมนะทำโฮชี ไปโน่นก็ไม่มีใครทำ
ผมก็ go home แล้ววันนี้
โฮมแล้ว
go home
หุงข้าวกินอยู่นี่ด้วยกันก่อนก็ได้
ไม่ค่อยสบายเราต้องไปกินยา
ตาตัวตา
ตอนเช้าพี่เบิร์ตก็หุงข้าว กับข้าวที่บอกว่า
จำ
จะกินอะไร
ดู
แยก ไปดูไปทำกับข้าวอยู่
ตอนแรกตัดจุดนั้นคือตอน แต่เนี่ยเราช่วยนำมาลงกิโลอะไรด้วยมั้ง
พรุ่งนี้ไปอยู่กับอาจารย์จักรเช่นเคยครับ
ยกข่าว
อาจารย์จักรมักไฟ มาไฟ
เดี๋ยวบอกกี่หนอง
บอกอีกก็นอกบ่เด่นนะตายึดอบตผู้ทุ่มเลย
อ๋อโจลูกเราไหม
บ่นะ เย็นบ่ดิเลาะเสร่
ดูแจงยังแน่ แจงยังแน่ ไอ้นอกล้มแล้วแจงยังแน่
ไอ้ลือร้อยเออแต่ใช่ลือร้อยมูเลยนะ
มันมุนเมียนแต่ตุ้ยหน่อย
ตื้อน่ะ
ตุ้ยเตี้ยนะสแกนน้อง
นี่แปลตรงนี้นี่มูดี
ตีจิตบาตู
เออตัวจับ
ถ้าถูสแกนมุเตี้ยสแกนเพอะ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 เปล็ด หน่อย
ตูเต้
อะไรของเมีย
ตาตาพง ไอ้สามคันวิ่งบ้านนั่นอ่ะกี่เที่ยว
นะ
เขาให้ตัวมาหรือยังสามคันเองนะเจ้าของเขานับเองอ่ะ
ให้ไอ้ตัวหัวขั้วอยู่กับเอนั่นแหละไม่ได้เอามาเลย
ได้คนละกี่เที่ยว
ยี่ยี่สิบห้าเที่ยวทั้งหมดน่าจะยี่สิบห้าเที่ยว
ยี่ห้า แต่ตัวอยู่กับ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม